เจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์กาญจน์เร่งให้การช่วยเหลือนายซารูฮิสะ ซาโต อายุ ห้าสิบสอง ปี นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น ที่ประสบอุบัติเหตุ ถูกรถไฟสายธนบุรีน้ำตกเฉี่ยวชน ขณะยืนถ่ายรูปอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำแคว จนตกลงมาสู่พื้นดินด้านล่าง ได้รับบาดเจ็บ ก่อนนำส่งไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลกาญจนบุรีเมโมเรียล จากการสอบถามนายกิติศักดิ์หัวหน้าคณะนำเที่ยวที่ผู้ได้รับบาดเจ็บเดินทางมาด้วยเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนายซาโต้กำลังยืนถ่ายรูปทิวทัศน์โดยรอบของสะพานข้ามแม่น้ำแคว และเป็นจังหวะเดียวกับที่รถไฟสายธนบุรีน้ำตกแล่นออกจากสถานีมาถึงบริเวณสะพานพอดี นายซาโต้พยายามเบี่ยงตัวหลบ แต่ก็ปรากฏว่าถูกรถไฟเฉี่ยวชน จนตกลงไปจากสะพานที่มีความสูงจากพื้นประมาณ ห้า เมตร ร่างกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สอบปากคำพนักงานเดินรถไฟขบวนดังกล่าว รวมถึงนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณรอบจุดเกิดเหตุ เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไป